Invincible.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ BlackJorBand นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ โอเค แล้วก็ตัดไม้กันเลย ตัดไม้ตัดไม้ คือจริงๆผมถ่ายไปรอบนึงนั่นแหละ แต่ว่า
มันตาย
มันตายครับ
ไม่โดน Enderman สอยดาบ
เย่ตอนนี้เราก็ตัดไม้ครับ ตัดไม้อย่างเดียว ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้
เด็กไปต้นหนึ่งฮะ
ครับก่อนนะครับ อันดับแรกผมคราฟก่อนครับ
อ้าว
ไม่รออะไรใครครับ รีบคราฟครับ
จะตาย พามาจะรีบ
วางกล่องครับแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไม่ได้แล้วครับ
ดาบ นี่ โอเคครับ เก็บไว้ครับ เร็วๆไปตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ ไม่เอาไม้ขาวนะครับ
โอเคครับ คุณอยู่ไหน
อ้าวอย่าพึ่งครับ
อ๋อคุณอยู่ไหน
มานี่ครับ มานี่ครับ วางกล่องครับสิครับ
ฮะ คุณยังไม่ได้ครับเหรอ
ลืมครับดาบครับ
โอ้
เรียบร้อย เดี๋ยวคุณไปตัดไม้ครับ เดี๋ยวผมจะหาอาหารให้ครับ วัวจ๋า อย่าหลงแล้วกัน เฮ็ดโดได้เนื้อมาแล้ว
เดี๋ยวแมทมาแล้วพี่น้อง
วิ่งเลยวิ่งเร็ว เฮ้ยหมูหมูหมู
ตัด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 
เย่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 
เยอะขนาดเหรอ
ได้หมูแล้วครับ อยู่ไหนครับ อ๋อ อยู่นู่น อย่าไปไกล มานี่ วู้ ตามมา ตามมา ตามมา
อะไรคุณเจออะไร
แกะจ๋า
มีกี่ตัว
มีตัวเดียว
No แล้วที่ของผมครับ
โอเค ก็ตามมาหาผมครับ มาตัดไม้ใกล้ๆผมครับ เดี๋ยวจะลงกันนะครับ ตามมา
โอ้ยคุณครับดูตรงนู้นดู เขาอะไรนะฮะคุณ
โอเคให้ผม
ไก่ไก่ไก่
ฆ่าไก่ ฆ่าไก่ให้ครับ นี่ กระตากเหรอ กระตาก
ตัดไม้เป็นนะฮะ
อย่าตัดไก่ อยู่ไหน อยู่ไหน
หลังคุณ
อ๋อ ตัดไม้ช่วยนะครับ ตัดไม้ช่วย เริ่มหิว หิว ตัดไม้ตัดไม้ แล้วก็ตัดไม้ต่อไป พอตัดเสร็จแล้วก็จะไปหาแกะกันนะครับ
โอเคแล้วก็วงครับเตียงนอน แล้วก็เช้า
แล้วก็จบคลิป
แล้วก็สร้างบ้านหลังต่อไป
เย้
คุณได้ไหมเท่าไหร่นะ ผมได้ 18
11 ครับ เดี๋ยวครับแป๊บ
20 20
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
อะไร
ค้าเป็นไม้แปรรูปแล้วก็ไปตามหาแกะกันครับ
ที่ให้มันได้มีแกะสักล้านตัวเลยเถอะแถวๆเนี้ย
6ตัวก็พอแล้วครับ ตามมาตามมา โอ้เจอไก่เจอไก่
ฆ่าสิครับคุณรออะไร โอ้ยเจอแกะอีกตัวเว้ย ไก่ได้ไหมฆ่าดีกว่า
ตามมาตามมาเราจะขึ้นเขานี้แล้วก็มองหาแกะกัน โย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  ขึ้นมาขึ้นมาเขานี้ดูท่ามันจะขึ้นง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ขุดสักบล็อก เย้
หัวใจดวงนี้
มองหาแกะ
เจอวัวว่ะ
เจอแกะแล้วครับเจอแกะแล้ว
อยู่ไหน
ตรงที่เราผ่านมา กับหมู กับไก่ตัวหนึ่ง
คุณอยู่ไหน ไปอะไรตรงนี้
ไปฆ่าแกะไงครับ ถามทำไม
ครูครับเจอไก่กับหมูแล้วก็ไก่ใช่ไหมฮะ
พี่ไม่ใช่ครู คุณครับไม่ใช่ครูครับ คุณครับไม่ใช่ครูครับ
โอเคฮะคุณได้ขนแกะมากี่
2เดี๋ยว6กับผมจะคาบให้นะครับว้ายเกือบตกบ่อน้ำ
ถ้าตกนี้ระวังขึ้นไม่ได้นะฮะ
โอ้ยตอนใช้กวานเลย
เฮ้ย
ตามมานี่มาทางนี้ดีกว่า
เฮ้ยรอผมก่อน
ว้าวอาหารเยอะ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 
โอ้ย
วัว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 
เดี๋ยวผมฆ่าแช่ คุณรอ
เจอแกะอีกแล้ว2ตัว
โอ้ยเจอแกะ
2ตัว ขุดทรายสิครับ ได้มาแล้ว3อันต้องการอีก3อัน
ขอเผื่อผมบ้าง
นี่ได้มาแล้ว4อันอ้าว
รอผมก่อน ตรงนี้แกะเพียบเลย อุ้ยเจออีกตัว
อยู่ไหน
นี่ค่ะไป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 อุ้ยแกะเลี้ยงลูกด้วยนม
ฆ่าอีกตัวหนึ่งก็พอแล้วครับ
โอเคฮะ
ผมมี5อันแล้วครับ
โอเคผมก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว นี่คุณเอาไว้
เอามา วางของครับครับ
กล่อง
วางสิครับวางของครับครับ
กล่องครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปปิดประตูครับเบ้งของเบ้งครับไปปิดประตูครับ
โอเค ประตูจ๋าเจ้าอยู่ไหนจ๋า
ปิดประตูแล้วครับ
โอเคมา
แล้วก็ นี่ครับเตียงครับเตียง
เตียง
ไป ก็เก็บของครับได้ครับ เฮ้ยไปเอาอ้อยนะครับไปเอาอ้อย
โอ้ยเขาเอาหินไป
นี่
ของอยู่ตรงนี้ เจออีกแล้วเก็บไม่
โอ้ย
โอเคผมเจอคนแล้ว
เราจัดการอ้อยครับสอยอ้อย
สอยละคุณสอยผมไม่สอย
เอาไว้ทำชูการ์
ชูเกียขีน
ไก่ไก่ไก่ จะหนีไปไหน
ตรงนี้
ว้าวโอ้โห ผมว่าเราเริ่มหิวแล้วนะ
ใช่ ผมก็หิวแล้วคุณ
ไปหาขุดหินกันเถอะแล้วก็มา
ไป
ทำเตา
หินแถวๆนี้น่าจะมีนะ
มานี่ครับผมจะเอาอาหารให้ครับ
ครับผมเจอหินแล้ว
กดครับเดี๋ยวผมเอาอาหารให้
คุณอาหารมา คุณอาหารโอ้ยโชคดีนะที่ คุณเป็นอะไรไม่นั่นน่ะ
เป็นโรคหิวครับ กินอาหารดิบครับ
ถ้าอาหารเหลือ
ขุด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 
เอาไว้กับผมแล้วฮะ
ทำไม
เอาให้กับคุณใช่ไหม
โอ้ยตกครับตก
คุณอาหาร คุณได้ยินเสียงอะไรไหม
ช่วยด้วยลงมาช่วยผมด้วย
อะไรเหรอ โอเคฮะ คุณเราจะลงไปช่วย ใช่ไหม คุณผมได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยินครับ
โอ้ยคุณเสียวตาย
ไม่ต้องเสียวครับ
เสียวแล้วก็ ตกเลย คุณได้
มันไม่มีอะไรเลยครับนี่ครับ ลงมาสิครับมันไม่มีอะไรครับขุดทางให้ผมสิครับ
โอเคเดี๋ยวผมก็ขุดโอ้โห ต้องได้ลำบากลำบนอะไรขนาดนี้
อ้าวช่วยกันสิครับ
ได้ จ้ะ นี่สงสัยเอาชีวิตเนาะ คุณระวังแมงมุมนะ
ไหน
คุณไม่ได้ยินเสียงอยู่ดิ
มีแต่เสียงครับไม่มีตัวตน อ๋อมาจากทางนี้ไม่เป็นไรครับนี่ครับมันอยู่ทางนั้นครับ
<laughs>
แต่ทางนี้มันสบายครับ ก็อย่าเข้าไปทางนั้นสิครับ
โอเคคุณ
แล้วขุดฐานแป๊บ
ไปเลยนะ ไป
เย้
คุณมาตรงนี้มา
ขุดหินสิครับขุดหินให้เยอะเยอะนะครับ
โอ้ย
อย่าเข้าไปในถ้ำนะครับ ถ้าไม่งั้นคุณเสร็จ
ผมรู้ฮะ ผมรู้ว่าผมจะเสร็จมัน โอเคผมทำทางเข้าให้แล้วนะ
เนาะ ไปขึ้นไปกันเถอะแค่นี้ก็พอแล้ว
อุ้ย คุณได้ยินเสียงอะไรไหม เจอตันเนี่ยคุณโอ้ยคุณข้างหลัง
ครับผมเกือบไม่รอดครับหนีกันเถอะครับ
โอ้ผมก็ว่าอยู่ฮะรอผมก่อน นะครับคุณ โอ้ยมันเริ่มค่ำแล้วครับคุณ
อุ้ยปรับแสงเยอะเกิน
คุณครับเริ่มค่ำแล้ว เราว่าเราเตรียมเตียงนอนไว้เลยไหม
วางกล่องคาบสิครับ
เอาคุณยังไม่ได้คาบเหรอ
อะไรผมจะคาบเตาครับให้ผมคาบไหนไม่ได้เหรอครับ
ได้ได้ จะรอดไหมเนาะคืนนี้
โอเคครับเตาแล้วครับเตาสองอันเลยนะครับ โอเคครับอย่าเพิ่งนอนนะฮะ
ผมรู้ว่าผมยังไม่นอนโอ้ยคุณจะข้ามแล้ว
ใช้
คนข้ามแล้วนะ โอ้โอเค
นี่ครับแล้วอันนี้ก็เผาถ่าน
ว้าย
สักครู่นะครับ
โอ้ยคุณซอมบี้
ยายไปสู้มันนอนดีกว่า
นอนแป๊บ ใช่ครับคุณซอมบี้โอ้ยติดไฟติดไฟโอ้ย ตายเลยอย่าฆ่าค่ะอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่า
โอเคครับเผาเสร็จแล้ว โอเคครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ชอบใจนะครับอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดอะไรครับ
กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย
บาย
เอามาสองเลยไหม